ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งธันวาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไป ชมกันเลยท่านผู้ชมนะเราไปชมนะ วันนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หลักหน่วยหลักหน่วยล่างชุน หลักหน่วยล่างชุน ก็แบ่งปันชุนชุนห้าชุนตัวเดียวห้า สองสูตรชุนห้านะ สองสูตรชุนห้า ในทันที่แล้วชุนเจ็ดชุนสอง ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันชุนห้า ต่อไปครับผมใบนี้สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน อดีตผ่านนะท่านผู้ชมอดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมสอง สามสี่หกเจ็ด สองสามสี่หกเจ็ดนะ ก็แบ่งปัน แบ่งปันห้าตัว แบ่งปันห้าตัว ห้าตัว สิบหน่วยสิบหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสองสูตรจับคู่สองสูตรจับคู่ สูตรที่หนึ่งสี่ศูนย์สูตรที่สองหนึ่งสาม จับคู่สี่หนึ่ง สี่สามศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์สาม สี่หนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสองสูตร นะ สองสูตรจับคู่ร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วย สี่แปด สี่แปดนะสี่กับแปด เดี๋ยวทันที่แล้วห้าสี่ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่แปดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ เบ่งปันแนวทางชุดสามตัว เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกห้าแปดเจ็ดหนึ่ง ก็เบ่งปันแปดชุดนะท่านผู้ชม เบ่งปันแปดชุดนะ ชุดละสามตัว ไปต่อครับผมใบนี้ หลักหน่วยบน ตัวเดียว หลักหน่วยบนตัวเดียว ก็เบ่งปัน เบ่งปันสี่ตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียวสี่เบ่งปันสี่ตัวเดียว ก็เบ่งปันสี่ตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทาง แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้โกนกระสินโกนกระสิน ก็เบ่งปันศูนย์ตัวเดียว เบ่งปันศูนย์เบ่งปันศูนย์ ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับวิ่งตัวเดียว วิ่งแปดตัวเดียววิ่งตัวเดียวแปด วิ่งแปดตัวเดียวนะอดีตที่แล้วหนึ่ง เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันแปดตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ดังเม็กไซดับหลักสิบ ดับหลักสิบนะดับ ดับสามนะดับสามตัวเดียว ดับตัวเดียวสามดับสามตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วดับศูนย์แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ดับแต้มล่าง ดับแต้มล่างเบ่งปัน ดับ เก้านะเบ่งปันดับเก้า ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียวเนาะ ไปต่อ ไปต่อนะใบนี้ ใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ครบบน อดีตผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เก้านะ เบ่งปันหกตัวนะเบ่งปันหกตัว ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดสามตัว แบ่งปันแนวทางชุดสามตัว อดีตผ่านไหมเอ่ยอดีตก็มีหลุดบ้างนะอดีตก็มีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันสองเจ็ดหก สามเจ็ดหก สี่เจ็ดหก สองแปดหก สามแปดหก สี่แปดหกนะ ต่อไปครับผมใบนี้โซยุดับสิบหน่วยบน ก็แบ่งปันดับ สามศูนย์สามหนึ่ง สามสองสามสามสามสี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า แบ่งปันดับสิบ แบ่งปันดับสิบคู่นะดับสิบคู่ ต่อไปครับผมใบนี้ คู่สิบหน่วยบน เบ่งปันหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง ห้าศูนย์ห้าสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าศูนย์ห้าสอง ก็แบ่งปันสี่คู่นะแบ่งปันสี่คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ดับแต้มสิบหน่วยบน คูณวันอังคาร ก็แบ่งปันดับคู่ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสองศูนย์สามเก้า สามแปดห้าเจ็ด หกหกเจ็ดห้า แปดสี่เก้าสาม คูณวันอังคาร คู่ดับสองตัวบนด้วยแต้มสอง ใบนี้ครับดับโซยุดับคู่บนล่าง ดับชุดบนสี่ห้าสามแปดหกหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเจ็ดหกไล่ไปนะ สี่ศูนย์ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งหกห้าหนึ่ง คู่ดับคู่ดับบนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้โซยุสิบล่างดับนะ โซยุดับ โซยุดับสิบล่างนะ โซยุดับสิบล่าง ก็แบ่งปันดับหนึ่งดับห้า ดับหนึ่งดับห้า ต่อไปครับผมใบนี้ดับล่าง ศูนย์สาม หนึ่งสองสี่เก้าห้าแปดหกเจ็ด สามศูนย์สองหนึ่งเก้าสี่แปดห้าเจ็ดหกศูนย์หนึ่งสามแปดสี่เจ็ดห้าหกเก้าสอง หนึ่งศูนย์แปดสามเจ็ดสี่หกห้าสองเก้า ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย Wut เบ่งปันเด่นล่างแปดรองหนึ่งกับสอง แปดสองแปดหนึ่งห้าสองห้าหนึ่ง การเก้าหนึ่งเก้าสองสี่สอง ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยนะ เพชรกลางกรุงเบ่งปันห้าตัวเดียว เบ่งปันตัวเดียวห้าเบ่งปันห้าตัวเดียว เดี๋ยวทันที่แล้วเบ่งปันหนึ่งนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันห้า ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยสามเถียวชูน หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้า สรุปแล้วชูนศูนย์หนึ่งห้านะ ไม่ชูน หลักหน่วยไม่ชูนศูนย์หนึ่งห้า ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันสิบหน่วยล่าง ฝั่งซ้ายหลักสิบ ฝั่งขวาหลักหน่วย หลักสิบสองหกเก้าหลักหน่วยหนึ่งสี่หกเจ็ดนะจับคู่เอาเอง จับคู่เอาเองนะ จับคู่จับชุดเอาเอง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสองตัวตรองล่าง ก็แบ่งปัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองสี่สองหกห้าหนึ่งหกเก้าเก้าสี่เก้าหกนะ แบ่งปันแปดชุด แบ่งปันแปดชุดนะท่านผู้ชมแปดชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ โซยุ โซยุ หลักร้อยดับ แปดสอง แปดสองนะ แปดแล้วก็สอง แปดสอง ต่อไปครับผมใบนี้หลัก หลักสิบแบบ สามตัว อดีตยาวนะอดีตก็ อดีตก็ผ่านครบนะอดีตผ่านครบนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม หนึ่งสามสี่หนึ่งสามแล้วก็สี่ สามตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสามตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ ไปต่อครับมิสเตอร์บอลลองวันที่อ่าไม่มีลองวันที่นะ พิกัดล่างเด่นเจ็ดรองสองคู่สองเจ็ดเจ็ดสองนะ คู่เดียวเนาะ คู่เดียวสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนะ มิสเตอร์มิสเตอร์บอล ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยตัวเดียวนะตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันตัวเดียวหนึ่งเบ่งปันหนึ่งตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียวหนึ่งเบ่งปันหนึ่งตัวเดียว ไปต่อครับผมใบนี้ ตัวเดียวเน้นสาม สามสองสามหกสามแปดสองสองสามสามวิน สองสามหกเจ็ดแปดเน้นสามสองเจ็ดสามสองหกสามสองนะ ต่อไปครับผมใบนี้คนวาอาคัน ดับสองตัว ดับสองตัว ดับสองตัวล่างโดยเต็มแปดนะ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองหกสามห้าสี่สี่ห้าสาม หกสองเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์เก้าเก้า คู่ดับนะคู่ดับ คู่ดับสองตัวล่างด้วยเต้น ต่อไปครับผมใบนี้ใต้ฟ้า ก็เบ่งปันสองสี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดสองเก้าวิ่งหนึ่งกับสอง วิ่งหนึ่งกับสองนะ วิ่งหนึ่งและก็สอง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ เด่นล่างแบบสี่ตัว เด่นล่างแบบสี่ตัวนะ ก็แบ่งปัน สามห้าแปดหนึ่ง สามห้าแปดหนึ่ง อดีตผ่านนะ มีหลุดบ้างในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสามห้าแปดหนึ่ง สามห้าแปดหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่างสี่ตัว ก็แบ่งปันอดีตผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับหกแปดเก้าหนึ่ง หกแปดเก้าหนึ่ง หกแปดเก้าและก็หนึ่ง เดี๋ยวทันที่แล้วสี่หกเจ็ดเก้าเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันหกแปดเก้าหนึ่ง ต่อไปครับเด่นล่างแบบสามตัวห้าหกสอง ห้าหกสอง เดี๋ยวทันที่แล้วศูนย์หนึ่งเจ็ดเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหกสอง Wut เจ้าของแนวทางนะ ต่อไปครับเด่นล่างอีกหนึ่งชุด แบบสามตัว แปดเก้าห้า แปดเก้าห้านะแปดเก้าห้า แนวทางที่แล้วสามสี่ศูนย์แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดเก้าห้า ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม